มาค่ะนะคะก็ ให้มันจบไปนะคะหัวข้อนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะอย่างที่บอกในหัวข้อเข้าไปว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะด้านภาษีนะคะ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกตอนนี้ก็คือว่ามีหลายท่านเนี่ยข้อความก็มาถามนะคะขวัญอ่านข้อความนะคะที่น้องๆแอดมินเนี่ยเก็บคำถามมาเนี่ยทำให้รู้สึกกังวลอย่างหนึ่งว่ายังมีผู้ประกอบการหลายท่านนะคะได้มีความเข้าใจผิดในเรื่องของอัตราภาษีในเรื่องของรูปแบบธุรกิจจนเมื่อวานนะคะทำคอนเทนต์ความแตกต่างระหว่างบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเข้าไปให้ดังนั้นเดี๋ยวขอคลิปนี้ใช้เวลามาสัก10นาทีแล้วกันรวบรวมในเรื่องของเราเรียกว่าประเด็นต่างๆนะคะที่ผู้ประกอบการเข้าใจผิด มาตอบให้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านขอให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นธุรกิจนะคะในรูปแบบความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะเพื่อให้กิจการของทุกท่านยั่งยืนนะคะขวัญอยู่ที่นี่แหละกับบัญชีอย่างง่ายอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหนเลยนะคะดังนั้นมีอะไรที่ช่วยได้ขอให้บอกนะคะมาเริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลยนะคะว่า มีคนเข้าใจว่าการจด VAT นะคะจะต้องจดในนามบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเท่านั้นคำตอบคือไม่จริงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลหรือบริษัทหากคุณค้าขายหรือให้บริการในกลุ่มที่สรรพากรกำหนดว่าเมื่อมีรายได้ตลอดทั้งปีถึง1.8 ล้านแน่นอนคุณต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ถามว่าทำไมคนถึงบอกว่าเฮ้ยควรจด VAT ในนามบริษัทเพราะว่าการจด VAT ในนามบริษัทเพราะคุณคงมีรายได้เกิน1.8 ล้านต่อปีแล้วแหละ แล้วเมื่อมีรายได้เกิน1.8 ล้านต่อปีเนี่ยแปลว่าอะไรคะคุณควรคงจะมีรายได้เป็นหลักล้านต่อปีแล้วแหละเมื่อเป็นหลักล้านต่อปีเนี่ยสิทธิประโยชน์ทางภาษีดีที่สุดคือการจดในรูปแบบของนิติบุคคลดังนั้นคำ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการจด VAT ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลต้องจด VAT ทั้งคู่เมื่อมีรายได้ถึง1.8 ล้านเคลียร์นะคะ ข้อ2เนี่ยมีคนเข้าใจผิดว่า ภาษีนะคะของห้างหุ้นส่วนถูกกว่าบริษัทไม่จริง ไม่จริงนะคะหรือแม้กระทั่งมีคนเข้าใจว่าห้างหุ้นส่วนเล็กกว่าบริษัทไม่จริงนะคะขวัญเคยเจอห้างหุ้นส่วนจำกัดที่หนึ่งรายได้หลักหลายร้อยล้านซึ่งบริษัทของขวัญเองเป็นบริษัทนะรายได้ยังไม่ถึงร้อยเลยนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย ห้างหุ้นส่วนหลายที่รายได้หลักแบบ 400-500 ล้านอ้าวคุณฟังดูก็รู้ว่าห้างหุ้นส่วนหลักหลายร้อยล้านบริษัทหลัก10ล้านก็มีแปลว่าห้างหุ้นส่วนไม่ได้เล็กกว่าบริษัทอย่างแรกนะอย่างที่2อัตราภาษีอัตราเดียวกันเป๊ะไม่ว่าเป็นภาษีตัวใดห้างหุ้นส่วนกับบริษัทอัตราเดียวกันเป๊ะเขียนไหมคะอ้าวแล้วมันจะมีต่างทำไมใช่ไหมคะมันต่างตอนเริ่มต้นเมื่อก่อนห้างหุ้นส่วนเริ่ม2คนบริษัท7นะคะแล้วก็เรื่องของขอบเขตความรับผิดชอบในเรื่องของคำว่าจำกัดตามทุนจดทะเบียนมันต่างกันตรงเนี้ยห้างหุ้นส่วนจะมีความใกล้เคียงกับบุคคล บริษัททุกอย่างจำกัดตามทุนจดทะเบียนยกเว้นคุณไปกู้แบงก์หรือมีการค้ำประกัน ดังนั้นเนี่ยในรูปแบบของคำว่านิติบุคคลนะคะมันรวบมาตั้งแต่ห้างหุ้นส่วนกับบริษัทภาษีตัวเดียวกันเป๊ะนะคะนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งนะมีอีกความเข้าใจผิดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ จะบอกว่าอะไรดี เรื่องของภาษีเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ความเข้าใจผิดก็คือว่า ใช้คำว่าอ่ะตรงๆเลยละกันนะคะก็ตรงๆเลยก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องยื่นรายได้ 100% หรอกสรรพากรไม่มีทางรู้หรอกนะคะ มันเป็น คำอธิบายนะคะกระบวนการว่าเอ้ยอาจจะยังอยู่ในกระบวนการที่ยังไม่ยื่นรายได้ 100% นะคะก็เลย สืบทอดกันมาว่าเอ้ยไม่ต้องยื่นรายได้ 100% หรอกกรมสรรพากรไม่รู้หรอกนะคะ ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็ขอบอกว่าครึ่งๆกันละกันนะคะในอดีตอาจจะใช่ในอดีตอาจจะใช่เพราะทุกคนนะใช้แคชหรือใช้เงินสดถูกไหมคะไปร้านค้าก็จ่ายเงินสดโน่นนี่โน่นนั่น ตอนนี้คุณก็เห็นแล้ว2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมาตรการรัฐกระทรวงการคลังเรียกแบงก์ชาติเข้ามาคุยโอนข้ามธนาคารเมื่อก่อนมีค่าธรรมเนียมถูกไหมนะคะตอนนี้ไม่มีละคุณว่าเพราะอะไรอะนะคะเพราะเขากำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในประเทศ ถูกไหมคะถ้าเกิดว่า ใช้นโยบาย cashless society หรือใช้เงินสดให้น้อยลงทำทั้งหมดเนี่ยนะคะผ่านโอนผ่านธนาคารและให้การโอนผ่านธนาคารเนี่ยอย่ามีกำแพงเรียกว่าค่าธรรมเนียมต่อมาเนี่ยรัฐเองก็จะเชิญชวนให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาใช้เรื่องกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยเริ่มมีอยู่แล้วนะคะมันชื่อว่า G Wallet ดังนั้น G Wallet ถามว่าเอ้ยพี่ไม่รู้จักพี่ไม่ใช้หรอกจริงหรือเปล่านะคะไอ้ที่เขาบอกเนี่ยโครงการคนละครึ่งนะ50 50 ลด 40% ที่คุณเอามาใช้เที่ยวกันเนี่ยนั่นแหละมันเป็นส่วนหนึ่งของ G Wallet นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย หลายอย่างในที่นี้การเดินรายการค้าทางการเงินเส้นทางทางการเงินเดี๋ยวต่อไปอ่ะ บัญชีใดเนี่ยรับเกิน 3,000 ครั้งอ้าวถูกส่งจะตรวจยังไงเดี๋ยวว่ากันเกิน400ครั้งยอดรวมเกิน2ล้านบัญชีของบุคคลนั้นถูกส่งไปกรมสรรพากรตรวจยังไงเดี๋ยวว่ากัน ถูกไหม แล้วก็คุณจะไปเลี่ยงใช้พวกอิเล็กทรอนิกส์พวกแบบ True Money True Wallet อ่ะก็ถูกส่งค่ะกฎหมายบังคับส่งหมดนะคะมีอีกนะคะ ถ้าคุณบอกคุณเป็นร้านโชห่วยคุณไปซื้อของมาจากแมคโครเนี่ยปีนึงเป็นหลายสิบล้านเลยแหละถูกไหมแล้วคุณก็เอามาขายที่หน้าร้านที่เป็นแมคโครเอ้ยเป็นโชห่วยแล้วคุณก็เก็บเงินสดคุณก็บอกว่ารายได้ที่เป็นเงินสดยังหลบได้อยู่ไม่เป็นไรหรอกจริงหรือเปล่า เพราะว่าอะไรคะอีกปี2ปีเนี่ยปี64นะปีหน้าแต่กดก็เดาว่าอาจจะบังเลื่อนไปอีกนะเพราะน่าจะยังไม่พร้อมนะคะระบบที่เรียกว่า e-tax invoice กำลังมา e-tax invoice คือ เปลี่ยนมาประมาณ2ปีแล้วเขาปูทางมาแล้วนะคะก็คือว่าต่อไปใบเสร็จใบกำกับจะต้องมีการระบุบังคับใส่ช่องต่างๆคุณสังเกตไหม2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะ และเดี๋ยวนะคะมีการนำร่องแล้วนะอย่างเช่น True ของขวัญใช้ True ใช้ DTAC ใช้ AIS เนี่ยบิล ในการวางบิลต่างๆก็ส่งมาเป็น e-tax บิลต่างๆละดังนั้นเหมือนกันค่ะต่อไปคุณไปซื้อของที่สมมุตินะขออนุญาตใช้ชื่อแล้วกันนะแมคโครเนี่ยเอามาขายที่ร้านโชห่วยของตัวเองเนี่ยบิลใบเสร็จเมื่อก่อนฉีกทิ้งเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะเราไม่ได้ยื่นภาษีนี่บิลเบิลเราไม่เก็บนี่รายได้แล้วก็ยื่นหลบนี่ต่อไปแมคโครส่งนะคะว่าซื้ออะไรกับใครยังไงเหมือนกันค่ะเราไปซื้อของจาก ซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ที่เป็นบริษัทจำกัด ออกใบเสร็จในชื่อของเราเราฉีกทิ้งเลยนะคะเพราะอะไรคะรายได้ของเราหลบภาษีใบเสร็จเราก็ไม่ต้องใช้จริงหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีระบบ e-tax invoice เข้ามาเนี่ยเรื่องเนี้ยอยากให้ระวังเพราะว่าระบบ e-tax invoice มันจะถูก record ว่าใครขายใคร ใครขายใครเท่าไหร่ ทั้งมูลค่าและจำนวนดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้อยากให้มีการทบทวนเพื่อการวางแผนสำหรับท่านที่เพิ่งออกมาจากงานนะคะแล้วออกมาทำธุรกิจเนี่ยในปัจจุบันการทำธุรกิจนะคะเริ่มง่าย คือเริ่มจากการหาของมาขายเริ่มง่ายค่ะแต่อยากให้คุณคำนึงถึงเรื่องของการวางแผนรูปแบบธุรกิจด้วยเมื่อใดก็ตามให้คุณจำไว้ว่ามีรายได้ย่อมมีภาษีติดตามมานะคะดังนั้นเนี่ย วันนี้มาพูด3เรื่องก่อนละกันนะคะเรื่อง VAT เรื่องภาษีเงินได้นิติบุคคลห้างหุ้นส่วนกับบริษัทมันเท่ากันอยู่ดีนะคะแล้วก็ค่านิยมนะคะว่า ยังหลบรายได้ได้อยู่เรื่องนี้ขวัญไม่ได้เถียง นะคะใครอยากทำอยู่คุณต้องรับผิดชอบต่อความเสี่ยงนะคะหลายครั้งถามว่าเนี่ยพี่ยื่นรายได้ไม่ 100% เสี่ยงไหมจะโดนย้อนหลังหรือเปล่าโอ้โหนะคะคุณถามมาดิฉันเป็นหมอดูนะคะไม่สามารถแจ้งได้เลยนึกออกไหมคะว่าถามว่าเสี่ยงไหมตอบว่าเสี่ยงจะโดนย้อนหลังหรือเปล่าไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยจริงๆเรื่องนี้นี่คือ มันขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละท่านแต่ความโชคดีมันก็จะมีวันน้อยลงถูกไหมคุณก็ใช้นะบุญเก่าอันเนี้ยว่าโอ้โหหลุบรายได้เป็นมาเป็นแบบหลากหลายสิบล้านหลากหลายร้อยล้านแล้ววันนี้คุณยังรอดอยู่ก็ไม่มั่นใจว่าจะรอดต่อไประยะยาวก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีมากนะคะ ดังนั้นก็อยากจะมาอธิบายสั้นๆเอาไว้เท่านี้นะคะ ไม่ได้มาขู่ เป็นคนไม่ชอบขู่นะคะแต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่านี่คือความจริงนะคะคุณอาจไม่ได้ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่คุณไปเสียภาษีนะคะตอนนี้ไม่ได้มีสัมมนาอะไร มีแบบเป็นคู่มือสำหรับคนที่เปิดบริษัทแล้วคนที่ยังเปิดกับไม่เปิดคุณต้องตัดสินใจนะคะว่าคุณจะทำธุรกิจในรูปแบบไหนศึกษาให้เยอะ ท้ายที่สุดคุณต้องถามตัวเองว่ากิจการที่คุณทำอยู่เนี่ยเป็นรายได้หลักของคุณและครอบครัวหรือไม่ถ้ามันเป็นรายได้หลักของคุณและครอบครัวให้เอาเรื่องการวางแผน รูปแบบธุรกิจว่าจะเป็นอะไรดีบุคคลจดแวตบริษัทห้างหุ้นส่วนจดแวตเมื่อไหร่ นำเข้าของจากจีนเนี่ยดำดินมาเนี่ย นะคุณก็รู้นะคะ ใบทรงใบเสร็จไม่มีนะคะขนส่งก็คุณอยากจ่ายราคาถูกอ่ะคุณก็ทำบิลมาอีกนะคะโอ้โห ไม่มีใหญ่เลยนะคะไม่มีบิลนำเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณจะมาขายมันถูกต้องก็ลำบากนะคะมันก็หลายอย่างก็ทราบดีว่าบางอันเนี่ยนำเข้ามาถูกต้องโดนภาษีไปเนี่ยราคาต้นทุนสูงกว่าราคาขายอันนี้ก็พอเข้าใจนะคะพอเข้าใจอย่างมากเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องคิดคือฝากคิดอยู่2ส่วนระยะสั้นในการทำมาหากินเลี้ยงตัวเองดูแลครอบครัวระยะยาวนะคะในการที่เราจะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วมีความน่าจะเป็นว่ากิจการเติบโตยิ่งใครไปกู้แบงก์มาคุณก็ต้องมีความมั่นคงในการผ่อนชำระคืนแบงก์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากเอาไว้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ อยากให้ทุกท่านนะคะเริ่มธุรกิจในรูปแบบของ คือแล้วในรูปแบบที่ดีที่เหมาะสมนะคะเดี๋ยวไว้คืนนี้ สองทุ่มครึ่ง จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีค่ะกิจการบางกิจการเนี่ยรายได้100 ล้าน ก็เป็นบุคคลธรรมดาไม่จดบริษัทก็มีนะคะมันมีหลายโมเดลหลายธุรกิจมากเดี๋ยวจะเอากรณีศึกษามาเล่าให้ฟังพร้อมเปิดสายให้โทรมาถามนะคะ สองทุ่มครึ่ง เจอกันสำหรับวันนี้นะคะเที่ยงนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ อยากให้คุณฟังครูอัด ฟังนักบัญชีคนอื่นเพจอื่นอ่านหนังสือ แล้วพิจารณานะคะอย่าฟังท่านใดท่านหนึ่งไม่ว่ากวดคนเดียวหรือว่าคนอื่นคนเดียวไม่ได้นะคะคุณอยากให้คุณฟังหลายๆคนนะคะแล้วก็อยากให้คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะเสียงของคนอื่นเป็นสภาพแวดล้อมค่ะแต่เสียงของเราในการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจมันเป็นสิทธิ ของชีวิตของเราลองฟังจากหลายๆที่แล้วตัดสินใจนะคะมีคนถามกันมามากว่าอย่างนี้พี่ต้องจดบริษัทไหมคะอย่างนี้พี่ต้องทำยังไงคะ ตอบยากมากนะคะมันก็เป็นเรื่องของแบบ เป็นเรื่องของภาวะหลายอย่างนะคะเพราะการเข้าระบบหมดคุณต้องยอมรับในเรื่องของการเสียภาษีทุกหน่วยอย่างถูกต้องและขึ้นมาบริหารภาษีการบริหารภาษีคือการเสียภาษีเสียแต่ให้คุณเสียแบบที่คิดแล้วและดีที่สุดในจังหวะนั้นในเวลานั้นกับรูปแบบธุรกิจของคุณสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านถ้ารู้สึกมีประโยชน์ฝากกดหัวใจรัวๆหรือกดแชร์เก็บเอาไว้ดูย้อนหลังก็ได้บ๊ายบายค่ะ